ก็ตะลูกที่มึงอุ้ย
บ่ ฮัลโหลหวัดดีวัยรุ่นนอนนา โอ้ นี่คืออะไรขุดดินถมตัวเองครับ <laughs> คือโหดแท้ละเอ้า นิด อีกนิดนึงก็หายไปทั้งคันแล้วนะ ดูครับจมไป โหน้ำถึงเกือบถึงเอ่อตู้นวดอะ ฮะ
วินน้ำหนักไหนตัน
กระดานมาเลยตัน
วินอ่ะกี่ตันสองตัน
วินมันไม่ถึงสี่ร้อยกิโลหรอก
ฮะ
น้ำหนักไม่ถึงสี่ร้อยโลหรอก
ว้าว
จะไปเรื่องอีเรื่องอะไรอีกระดกนะ
อืมมันก็แบบ
อันนี้คืออะไรรอยจม
เอ๊ะมันเอาจะดื้อเลย
อ๋อ
แต่ก็ไอ้ลากยิง แม่มัน
ตอนนี้วินของเราก็ได้เข้ามาแล้วนะ รถเกี่ยวจมอยู่นู่นครับเห็นไหม ดินก็ถือว่าไม่น่วมนะ ธรรมดามากเลยดินเนี่ย แต่ตรงที่หน้ารถอยู่นี่ผมไม่รู้นะ เพราะรถที่มาลากก็จมเหมือนกัน มา เดี๋ยวไปต่อเอง มันน่วมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเข้าเลย โอ้ คุณเงินคุณเงิน จะถึงห้าทีเอาก็มันนี่เดียวนะก็ไม่ อะไรน่า
โอเคครับ ขึ้นที่เรียบร้อยเอาไปต้นแกะโซ่
โอ้ ยังไม่เห็นไม่ไม่เห็นไม่ได้กินเลย ก็มันหายใจยังซะแล้ว
กามเตะในโมง
ดึงว่ามันเอาไปบ่ายสามหมอ
ไปสามบ่
บ่ายสามอ่ะ
ใช้เวลาดึงไม่ถึงนาที
ง่ายเกิน